ฉันจะพาไปดูย้อนข่าวกลับไป เป็นรายงานของ BBC นะคะ
อืม
BBC ไทย เขาทำรายงานย้อนรอยโครงการจำนำข้าวสะเทือนสถานะผู้นำตลาดโลกของไทย เขาบอกว่าจากโครงการรับจำนำข้าวของยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะเป็นการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดไม่มีโควต้าแล้วก็การันตี 15,000 บาทใช่ไหมคะซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าตลาดถึง 50% ในรายงานของ BBC ไทยเนี่ยบอกว่า นโยบายนี้ทำให้ไทยตกจากการเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกเป็นรายงานของรอยเตอร์นะคะรอยเตอร์รายงานว่าผลของโครงการนี้ทำให้ราคาข้าวของไทยสูงกว่าคู่แข่งในตลาดโลกมากส่งผลในครึ่งแรกของปี 2555 ไทยส่งออกข้าวไปได้เพียง 3.45 ล้านตันลดลงจากเมื่อก่อนหน้าเกือบครึ่งหนึ่งและในปีนั้นทำให้ไทยเสียอันดับผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกโดยมีคู่แข่งคืออินเดียกับเวียดนามแซงหน้าไป ในอีกด้านหนึ่งนโยบายนี้ก็ยังประโยชน์ให้กับเวียดนามกับอินเดียและก็ประเทศอื่นที่เป็นผู้ขายข้าวด้วยเพราะว่าพวกเขาสามารถเสนอขายราคาข้าวที่สูงขึ้น เพียงแต่รักษาระดับให้ถูกกว่าไทย
อืม
เพราะในเมื่อไทยเนี่ยขยับราคาขึ้นไปขนาดนั้นคู่แข่งก็บอกอู้ขอบคุณมากเลยเพราะไอจะได้ขยับราคาข้าวของไอเพียงแต่ให้มันน้อยกว่าถูกกว่าของยูนิดหน่อยเท่านั้นก็พอ
อ่า ผมขาย 13,000เอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คุณไม่เอา13,000คุณไปซื้อที่ไทยแลนด์แล้วกัน15,000
<laughs> ผลก็คือดึงให้ราคาข้าวในตลาดโลกสูงขึ้นอยู่ระยะหนึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนที่หมอชลน่านบอกราคาข้าวสูงขึ้นจริงแต่ว่ามันเป็นการสูงเพราะการไปแทรกแซง
ครับ อืม
ของโครงการนี้ขณะเดียวกันนโยบายนี้กระตุ้นให้ชาวนาในประเทศปลูกข้าวเพิ่มมากขึ้นนักวิเคราะห์จากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่าการเสนอราคาสูงเช่นนี้ส่งผลให้เกิดอุปสงค์เทียมขึ้นในประเทศเพราะการซื้อของรัฐบาลก็คือการดึงเอาปริมาณข้าวส่วนหนึ่งออกจากตลาดทำให้คนที่ต้องการก็ต้องเสนอซื้อราคาสูงขึ้นผลก็คือกระตุ้นให้คนหันมาปลูกข้าวเพิ่มขึ้นมากเกินกว่าความต้องการในการบริโภคและการส่งออกข้าว โดยเป้าหมายนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์คือการซื้อข้าวเข้าไปเก็บในตอนฤดูเก็บเกี่ยวหลังจากนั้นก็จะระบายข้าวออกมาแต่สถานการณ์ทำให้ไม่สามารถระบายข้าวออกมาได้ทำให้เกิดข้าวในสต็อกของรัฐบาลเริ่มสะสมมากขึ้นจนกลายเป็นสูงถึง18ล้านตันเมื่อสิ้นโครงการในปี 57 ทั่วโลกก็รู้ว่าไทยมีข้าวเก็บไว้เท่ากับจำนวนที่ปกติไทยส่งออกถึง2ปีดังนั้นทุกประเทศที่มีความต้องการซื้อข้าวเข้าประเทศก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบนำข้าวเข้าประเทศเพราะรู้ว่าไม่นานราคาข้าวก็จะต้องถูกกว่านี้เพราะรัฐบาลไทยต้องระบายข้าวออกมาอย่างแน่นอนนี่คือนักวิเคราะห์จากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยวิเคราะห์โครงการจำนำข้าวและเขาบอกว่าผลพวงจากข้าวมหาศาลที่รอการระบายของไทยทำให้ทั่วโลกมองเห็นว่ามีอุปทานรอผู้ซื้ออยู่อินเดียก็เริ่มเพาะปลูกได้ดีขึ้นกลายเป็นแรงกดดันต่อราคาข้าวที่ผู้ซื้อสามารถต่อรองราคาได้มากกว่าเดิมก็ยิ่งกดให้ราคาข้าวในตลาดโลกตกต่ำลงไปอีกค่ะ
คือมีการบอกว่าเนี่ยโครงการจำนำข้าวทำให้ชาวนากำหนดราคาได้เอง นะ คำถามคือมันกำหนดได้ตลอดไปหรือเปล่านะครับกำหนดได้ที่เพราะว่ารัฐบาลก็จะหาเสียงนะ15,000นี่ก็กำหนดได้แต่สุดท้ายเห็นไหมฮะ มันไม่มีเงินมากพอที่จะมารับซื้อข้าวทุกเมล็ดในราคาแบบนี้ทุกฤดูกาล
ค่ะ
นะก็ไปไม่รอดนะรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องก็ไปไม่รอดด้วย
ติดคุกกันไปละนาวค่ะ
นะครับ ติดคุกไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิสาระผลนี่36 ปีอภิชาติจันทร์สกุลพรเสียเปียง นี่ไม่ใช่ชาวนานะ เสียเปียงเป็นพ่อค้าข้าวแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับทักษิณชินวัตรนะเป็นตัวละครหลายๆคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวนะครับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ หนีคดีนะบอกบุญทรงว่าพี่ไปก่อนเดี๋ยวหนูตามไปเจอกันที่ศาลปรากฏว่าบุญทรงก็ไปเก้อยิ่งลักษณ์ก็ไปออกช่องทางธรรมชาติตอนนี้ไปใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ดูไบ
อืม ค่ะ
นะครับหลายต่อหลายคนเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เป็น เครื่องยืนยันแล้วหมอชลน่านจะหยิบเอาโครงการจำนำข้าวมาอีกก็มีสิทธิ์จะหยิบมานะแต่ภาพเหล่านี้มันก็ยังคงหลอนกันอยู่ในสังคมไทยนะครับ
ค่ะก็เวลานึกถึงโครงการรับจำนำข้าวก็จะนึกถึงแต่หน้าของคนที่อยู่ในคุกเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
นะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้อง เจ็บช้ำตกระกำลำบากกันขนาดไหนจากโครงการนี้และยังไม่นับรวมชาวนา
ฮะ
ที่ฆ่าตัวตาย จากใบประทวนที่มีแต่กระดาษแต่ว่าเงินไม่สามารถจะโอนเข้าบัญชีได้อีกตั้งเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นนะคะ
ฮะ ฮะ
ก็อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ถ้าหากว่า พรรคเพื่อไทยจะหยิบเอาโครงการจำนำข้าวกลับมาอีกเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไทยรวมถึงชาวนาได้พิจารณาละว่าจะเอาแบบนั้นกลับมาอีกหรือเปล่า
คือในแง่การหาเสียงเนี่ยคุณนันทิยามันก็เป็นนโยบายที่หวือหวาถามว่าชาวนาส่วนหนึ่งก็อยากได้เพราะว่าตัวเอง ไม่ต้องสนใจตลาดไง
ค่ะ
ก็ปลูกอะไรก็ได้ 15,000 แต่คำถามคือ 15,000 เนี่ยมันไม่ใช่เงินของ รัฐบาลนะ มันเงินของเราของท่านทั้งหลายที่จ่ายภาษีไปนั่นแหละนะครับ
ค่ะ